โว้วโว้วโว้วให้ตายที่มันโผล่มาได้ไงอะ ใครหรือองค์กรใดที่นำเขามายังเกาะร้างแห่งนี้ โว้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 พระเจ้ามันกำลังพุ่งตรงมาที่ผมนะ ว้าวดูพวกมันนั่นสิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหพระเจ้าผมต้องการออกจากที่นี่ผมจะการออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด มนุษย์เราในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาไกลเกินกว่าที่จะชีวิตรอดด้วยการล่าสัตว์ สวัสดีครับผม MIDWAY หกสิบเก้า วันนี้เป็นวันที่สามแล้วที่ผมติดอยู่ในเกาะร้างแห่งนี้ ผมตื่นขึ้นมายังเกาะร้างแห่งนี้พร้อมกับกล้องอัดวิดีโอหนึ่งตัว หากคุณได้เห็นวิดีโอนี้แล้วผมคิดว่าผมไม่น่าจะมีชีวิตอยู่รอดแล้ว ขณะนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วที่ผมอาศัยอยู่บนเกาะร้างแห่งนี้ผมต้องหาคำตอบให้ได้ ว่าใครหรือหน่วยงานไหนนำผมมายังเกาะร้างแห่งนี้ แผนการของผมในวันนี้นั่นก็คือผมจะต้องสร้างแพ และออกสำรวจ เพื่อเริ่มหาเบาะแส อันดับแรกก่อนอื่นนั้นเลยผมจะต้องเปิด Engram ขึ้นมาและเรียน skill การ craft แพซะก่อน จากนั้นผมจะเริ่มหาทรัพยากร รวมถึงอะไรก็ตามต่างๆที่นำมาใช้สร้างแพนี้ เอาละและแน่นอนเลยนะ ผมจะสร้างแพเดียวไม่ได้ ผมจะต้องมองหา วัตถุดิบ มองหาเนื้อสัตว์ ไขมัน โปรตีน รวมถึงแร่ธาตุและผลไม้รากไม้ที่ร่างกายของผมต้องการ นี่ก็เข้าวันที่สามแล้ว ผมยังไม่ทราบ ยังไม่รู้ ยังไม่มีแม้แต่สักเบาะแสเดียวเลยว่าผมมาที่นี่ได้ยังไง แต่ผมก็ยังต้องยังค้นหา และแผนวันนี้นั่นก็คืออย่างที่บอกไปคือผมจะต้องการสร้างแพ และออกไปยังบนสุดของแผนที่ หรือทางตะวันออกของแผนที่นั่นเอง ซึ่งในขณะนี้ผมอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะแห่งนี้ ซึ่งผมต้องทำการออกสำรวจพื้นที่ออกสำรวจ แผนที่ต่างๆ ว่ามันจะพอมีสักเบาะแสหนึ่งไหม ที่ทำให้ผมรู้ว่าผมมาที่นี่ได้อย่างไร เอาละและแพก็ใช้วูด สองร้อยห้าสิบเหรอ โอ้ใช้วูดใช้แทรช เหมือนผมจะมีพอสร้างแพนะ แต่หลังจากสร้างแพเสร็จแล้ว ผมก็ต้องสร้างที่พักที่อยู่ที่อาศัย ว้าวว้าวว้าวดูนั่นสิแพนี่มันช่างงดงามซะจริงเลยอ่ะ ผมว่าผมน่าจะต้องฟาร์มเพิ่มแน่ๆเลย โอเคละเป็นยังไงกันบ้างแพของเราเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมาเลยนั่นก็คือ เราจะต้องการสร้างฐาน เป็น wooden foundation น่าจะเป็นพื้นไม้นั่นเองนะ เอาละเราได้แพแล้วเราจะมีแต่แพอย่างเดียวนั้นไม่ได้นะเราต้องมีที่พักเราต้องมีผนังมีกำแพงและมีพื้น เราจึงจำเป็นต้องขอฟาร์มเพิ่มมันอีกสักนิดหนึ่งนะ เอาละผมก็ต้องพยายามแม้ว่ามันจะยากและเหนื่อยแค่ไหนก็ตามที นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันที่เหนื่อยยากของผม ผมอยู่ท่ามกลางความร้อน สี่สิบเจ็ด องศา แน่นอนนะร่างกายผมต้องขาดน้ำร่างกายผมต้องการน้ำที่เพียงพอนะ เอาละหลังที่เราฟาร์มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะตอนนี้เราก็น่าจะเพียงพอที่จะสร้าง foundation หรือพื้นได้แล้ว เราจะนำพื้นไปต่อบนแพกัน เพื่อที่เราจะสร้างผนังกำแพงรวมถึงประตูหน้าต่างที่นอนหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะ ว้าวว้าวว้าว มันเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างเข้าแล้วสิ ตายเลยพระเจ้า ต้องหามุมองศาวางให้มันดีๆสักก่อนนะ โอ้โอ้ ว้าวมันเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะแพของเราเนี่ย ว้าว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 มันต้องสวยงามแน่ๆเลยล่ะ และนอกเหนือจากเครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือที่พัก ซึ่งเราจะใช้แพนี้เพื่อเป็นที่พักที่อยู่อาศัยด้วยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มตกแต่งใส่ผนังเข้าไปนะ เดี๋ยวจะใส่บันไดใส่ผนัง เตียงตู้ที่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราขณะที่เรายังอยู่บนเกาะแห่งนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้ออกจากเกาะแห่งนี้เมื่อไหร่แต่ถึงยังไงก็ตามที ในขณะที่ผมยังอยู่ที่นี่เนี่ยผมจะใช้ความรู้ความสามารถของผมทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะเป็นที่ผมเคยอยู่ในวิคโยธินมานะ หรือจากประสบการณ์ต่างๆในชีวิตของผมก็ตามที่ผมจะนำมาใช้ถึงที่สุดเลย ว้าวให้ตายเถอะมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว แม้ฝนจะตกผมก็ยังไม่ลดละนะ ที่จะฟาร์มเพื่อจะไปสร้างแพและที่อยู่ของเราให้ได้เลยอ่ะซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกหูอื้อมากๆเลยนั่นคงเป็นเพราะเราอยู่สูงจากน้ำทะเลมา หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุตอะ โอ้พระเจ้า นี่เราใกล้สำเร็จแล้วนะเนี่ย ดูสิครับผม โอ้ โอ้ โอ้พระเจ้ามันสวยงามมากๆเลย นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ยนะ โอ้ ว้าว ว้าวแต่ต้องขอตัดมาให้ดูกันแค่นี้อะถ้าให้ดูทั้งหมดนี้นะ คลิปนี้คงปาไปเป็น สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียวอะ โอ้ ว้าว เดี๋ยวเหลือข้างบนกันอีกนะ เดี๋ยวต้องต่อเติมข้างบนกันอีกสักหน่อยให้เป็นดาดฟ้าเพื่อนั่งชิวๆตกปลาก็ได้อะ ว้าว โอ้ โอ้ โอ้สาวน้อย มันงดงามซะจริงเลยอะ อีกนิดเดียวเท่านั้นอดทนไว้อะอีกนิดเดียวเท่านั้นเองอะ โอ้ว้าว เป็นไงล่ะครับผม โอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ โอ้ บ้านแพของเราอ่ะ โอ้แต่เราต้องจากถิ่นฐานที่อยู่ที่เราเคยอยู่ตรงนี้นะ ผมก็ทำการรื้อถอนกระต๊อบน้อยของผมทิ้งไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องย้ายถิ่นฐานหรือถิ่นที่อยู่ของเราใหม่นะ ซึ่งเราจะออกเดินทางไปด้วยแพลำนี้วิโอ โอ้ โอ้ มัน มันสวยมากๆเลยอ่ะ ผมรู้สึกตื้นตันอีกแล้วอ่ะ โอ้ ผม ผม ผมพูดอะไรไม่ถูกอะดูจากด้านข้าง โอ้ โอ้ มันงดงามสิจริงเลยอ่ะ โอ้ โอ้ มันสาวน้อย ว้าว ว่าดีจะพาชมข้างนอกกันก่อนนะ โอ้ เป็นไงมั้งครับผม โอ้ ผมประทับใจมากเลยอ่ะ กับฝีไม้ลายมือของผมเนี่ย ข้างในนะฮะ เข้ามานะ เข้ามาก็จะมีถาดที่เก็บอาหารนะครับผมนะ เออ เราจะเก็บเบอร์รี่ ผลไม้รากไม้ รวมถึงเนื้อสัตว์ เนื้อปลาต่างๆ ไว้ในนี้นะ ซึ่งมันจะเน่าเสียและบูดช้ามากๆเลยทีเดียวอ่ะ ส่วน โอ้โห ส่วนเจ้าเทอราโนดอนนี้นะ เออผมก็ได้ทำการพามันเข้ามาอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวต้องเดินทางกันต่อละ โอ้ มีหน้าต่างข้างบนด้วย โอ้ มีหน้าต่างตรงนี้ด้วย ตรงนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะ เมื่อเราทำการยิงสัตว์หรือจะจับสัตว์เนี่ยล่อมันมาที่บ้านแพเราแล้วเราก็ทำการยิงลอดช่องหน้าต่างนี้ไปเลยอ่ะ ขอจุดไฟสักนิดนะ มาถึงที่ชั้นสองอ๋อนี่จะมีเตาหลอมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแนะนำเตากันก่อนดีกว่านะ เราจะต้องการพัฒนาอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้เป็นเหล็กนะ นี่ก็คือเตาหลอมเหล็กนั่นเองอะ เราจะนำแร่เหล็กที่เราไปขุดได้มาจากหินนะนำมาใส่ที่นี่แล้วก็เผามันเราจะได้เป็นเหล็กก้อนอ่ะ ส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะ smithy หรือโต๊ะ craft อาวุธหรือ craft อุปกรณ์ ต่างๆที่เป็นอุปกรณ์เหล็กหรืออัปเกรดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนั่นเองอ่ะ ว้าว ส่วนนี้ก็จะเป็น กองเตากองฟืนกองไฟเออเอาไว้ประกอบอาหารนะนี่ก็เป็นป้ายส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะเก้าอี้นั่งเอาไว้นั่งชิลๆตกปลาก็ได้นะหรือนั่งชมวิวบรรยากาศก็ดีนะซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกคิดถึงบ้านมากๆเลยนะ ผมอยากจะหาทางออกแล้วสิ เอาละเดี๋ยวผมจะรอให้สายแดดออกอีกสักนิดหนึ่งนะเราจะออกเดินทางกันแล้วอ่ะผมว่าตอนนี้ผมว่าเราก็พร้อมกันแล้วนะ ว่าเราต้องจากไปจริงๆแล้วเหรอที่นี่เป็นเป็นที่แรกเลย เป็นที่แรกที่เรารู้สึกตัวแล้วเราฟื้นขึ้นมาที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่เลยนะ แต่ก่อนอื่นในนั้นนะก่อนเราที่จะเดินทางไปสำรวจในที่อื่นเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ให้เตรียมพร้อมซะดีซะก่อนนะ ซึ่งจะเป็นอย่างมากเลยผมจะต้องคราฟธนูนะคราฟเป็นหน้าไม้เหล็กขึ้นมา ซึ่งมันจะได้รุนแรงและแม่นยำมากขึ้นกว่าธนูไม้ที่ผมใช้อยู่อะ เรียบร้อยแล้วทำการสวมใส่หน้าไม้เหล็กอันใหม่ของเราอะ และพร้อมด้วยกับลูกธนูยาสลบนะเออให้เราทำการเปิด engram ขึ้นมาแล้วปลดล็อก skill craft ลูกธนูอาบยาสลบอ่าซึ่งเราจะใช้ narcotic อืมซึ่ง narcotic เราก็ทำง่ายๆเลยเพียงแค่เรา craft ครกขึ้นมานะนำ narcoberry มาทำอ่ะ ณจุดที่เราอยู่จะเป็นทางตะวันตกเฉียงใต้นะเราจะออกเดินทางสำรวจกันไปทางตะวันออกและมุ่งหน้าขึ้นเหนือ ซึ่งเราจะร่วมกันค้นหาคำตอบและเบาะแสต่างๆหากมีหรือเจอนะ เราจะได้หาทางกลับบ้านกันโดยเร็ววันนะ แน่นอนแล้วก่อนจะออกเดินทางเราจะลืมไปไม่ได้เลยอ่ะเราจะต้องสร้างที่ปิดหรือผนังกั้น ปิดแพข้างหน้าเราก่อนนะ ซึ่งป้องกันสัตว์อันตรายต่างๆจะมาทำอันตรายต่อเราและสัตว์ไดโนเสาร์ของเราอ่ะ มาเราจะเริ่มทำการปิดผนังแล้วนะโอ้ เรียบร้อยเลยอีกชั้นหนึ่งข้างบนนะ ยังเหลือช่องเอาไว้ยิงด้วยนะเผื่อเราต้องตอบโต้ไปนะ เอาละขณะนี้ผมคิดว่าเราก็น่าจะพร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะ โอ้โอ้ raptor raptor ว้าว raptor ลูกพ่อจัดการมัน เยี่ยมเลยอ่ะสวยงาม ลุมมันเลยอ่ะโอ้ เป็นไงล่ะเลือดเยอะก็แค่นั้นแหละโอ้เฮ้ย เตือนนายแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพุ่งตรงมาที่ผมอ่ะเฮ้ยโอ้เอื้อ เอื้อโอ้ โอ้ไม่เอื้อ